ที่เรารู้ดีที่สุดก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเอาเรื่องอะไรที่มันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เอาเรื่องที่เราใกล้ตัวที่สุดแล้วรู้ดีที่สุด แล้วก็ลงเรื่องในข้อมูลมากที่สุด แล้วพยายามเล่ามันออกมาก่อนให้ได้นะครับ วิธีหนึ่งที่เราสอนเสมอคือว่า เอ่อเวลาผม อบรมเรื่องการทำสารคดีเด็กเนี่ยเราจะบอกว่าสมมติคุณคิดเรื่องนี้มาเรื่องหนึ่งเนี่ย ให้เวลาเป็นหนึ่งวัน ไปหาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยมาเล่าด้วยปากเปล่าสิ
ไม่มีโพยไม่มีอะไร
ไม่มีเล่าด้วยปากเปล่าใช่ไหมใช่
นอกจากความเข้าใจ
คุณทำเรื่องนี้เพราะอะไร ถ้าเล่าออกมาได้เป็นตุเป็นตะเนี่ยนะครับเราจะเห็น passion ของคนข้างในเราจะเห็นวิธีที่เขาสังเกต เราจะเห็นเรื่องราวที่เขาจับประเด็น เราจะเห็นสิ่งที่เขาพยายามเล่าออกมา ไอ้ตรงนี้มันพัฒนาต่อได้แต่ถ้าถึงเวลาจริงๆแล้ว อยากทำค่ะเพราะน่าสนุกดีอะไรเงี้ยมันมันก็จบตั้งแต่ต้นแล้ว
Passion ตรงไหนอืม
ใช่มันมันต้องมีอันนี้ก่อนครับ passion ก่อนแล้วก็แล้วก็ลงมือทำจริงๆ
ค่ะ
อย่างที่น้องบอกคือมันไม่มีสูตรสำเร็จแน่นอนคือทุกวันนี้ บางคนบอกว่าเราทำเรื่องนี้สิแล้วมันจะขายได้มันจริงไม่จริงหรอกครับ แล้วแล้วบางครั้งเนี่ยเรื่องที่เราถ่ายได้ภายในปีนี้โอ้โหขายได้ทั่วโลกเลย แล้วทำเหมือนเดิมปีหน้าอาจจะไม่มีใครดูเลยก็ได้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ค่ะ
งั้นเพราะนั้นเรื่องสูตรสำเร็จไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือมันชอบจริงๆก่อนนะครับแล้วก็ลองเล่าออกมาลองหาเรื่องราวที่ดีแล้วก็ลองเล่าออกมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเล่าให้เพื่อนฝูงฟังก่อนก็ได้ว่ามันน่าสนใจไหมถ้ามันเพื่อนมันไม่ฟังก็เอออย่าไปทำมันไม่มีใครสนใจเราละ
ค่ะ
มันมันอยู่ที่วิธีการวิธีคิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็วิธีเล่าเรื่องออกมา production เป็นรองนะ แต่ว่าไม่ให้ไม่มีความสำคัญ